ไปดูวิธีการจองกันเลยดีกว่าค่ะ
อ้าว
ค่ะได้แล้วนะคะ
แล้วก็วันนี้มีดราม่านิดหน่อย
ที่มารอคิวกันตั้งแต่เช้านะคะ เข้ามาได้ได้ยังไงเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากทำไมเข้ากันมาได้
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Motor Expo 2020 บูธขับเฮาเอกมัย วันนี้เราจะพามาดูวิธีการจอง Monkey 125 Gundam Limited Edition จำนวน 250 คัน run number แบ่งเป็นสีน้ำเงิน 125 คัน และสีแดง 125 คัน วันนี้ขับเฮามีมา 30 คัน ตัวที่โชว์ในงานจะเป็นสีน้ำเงิน เลขคันที่ 78 แล้วก็สีแดงคันที่ 06 ซึ่งตรงกับชื่อรุ่นเขานะคะ ไปดูวิธีการจองกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนการจองก็พอเข้ามาถึงบูธปุ๊บก็จะเห็น mark ที่เขาจุดไว้ครับ ตามคิว สีน้ำเงิน 1-15 สีแดง 1-15 ไขว้กันสลับกัน สีน้ำเงินก็จะเป็นกันดั้มนะครับ สีแดงก็จะเป็นซาคุ เลือกเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหน ยืนจองเลยครับ
ลูกค้าไม่มีสิทธิ์ในการเลือกเลข เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามาจองนะคะ การันตีว่าลูกค้าท่านที่ถือใบจองเนี่ยจ่ายเงินจองกับเอกมัยวันนี้นะคะ เอกมัยมีโควต้าเพียง 30 คันสีละ 15 คันนะคะ หมดแล้วหมดเลยเราเปิดจองหน้างานทั้งหมดนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มารอคิวกันตั้งแต่เช้านะคะ เข้ามาได้ได้ยังไงเนี่ยมีคนถามหลังมาเยอะมากทำไมเข้ากันมาได้ เราก็ไม่ทราบลูกค้า ถ้ามีใครมาสงสัยว่าลูกค้าแต่ละท่านเข้ามาในโปรดแจกเทคนิค
แล้วก็วันนี้มีดราม่านิดหน่อย เพราะว่าประตูเปิดเที่ยง แต่ว่ามีคนมายืนรอเต็มแล้วทำให้มีเหตุการณ์ชุลมุนนิดหน่อย จึงมีการเปลี่ยนกติกาใหม่เป็นการจับฉลาก คนที่มาเที่ยงก็จะถามว่าคนที่มานั่งรอเข้ามาได้ยังไง ส่วนคนที่นั่งรอก็จะทำตามกติกา จะเข้ามาวิธีไหนก็เรื่องของเขา ก็เลยมีดราม่าเถียงกันนิดหน่อย สรุปดราม่าที่จะมาก่อนมาหลังจับฉลากนะครับ ไม่ต้องเถียงกันอีกต่อไปสำหรับคนที่ผิดหวังก็รอปีหน้า เชื่อเลยว่าเขาทำปีละครั้ง ดูจากรุ่นที่แล้วดราก้อนบอลแล้ว
ไม่ต้องเปิดจับนะคะ โอเคค่ะ
มาดูบรรยากาศการจับฉลากนะครับ ผู้คนหลั่งไหลมาหน้าบูธขับเฮาแทบแตก ไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะใครจะเป็นผู้โชคดี 30 คน 30 คัน น้ำเงิน 15 ฝ่ายแดงอีก 15 ไปดูกันว่าผมจะจับได้อะไร วันนี้ผมมากับดวง และผมก็มากับเมีย
กันดั้ม102 คน มี7 คัน ที่ฉันลงชื่อกันดั้มเลย
ปลุกพี่บ่าวเลย
มากับดวงมากับดวง
พี่บ่าวไข่เลย
โชคดีนะคะ ได้ไหมคะกันดั้มกันดั้มค่ะ กันดั้มค่ะ กันดั้มค่ะ
แกว่าแกจะได้ปะ
ได้ดิ
ได้เหรอ
ได้ดิ มาแล้วอ่ะได้สักคันนึงวันนี้ต้องได้กันดั้ม
คุณไกรสอนสิริพุทธิคุณค่ะ คุณไกรสอนสิริพุทธิคุณค่ะ
ผมจับครั้งที่ 1 สีแดง sorry
ไปกลับบ้าน
ได้อะไรมา
ได้ sorry พี่เน่งลงสองสีได้ป่ะ
เบอร์โทรศัพท์ลงท้าย2626ครับ มีไหมครับ
นี่สลินกันดั้มคิวที่63รอดู
อย่ากลับมาด้วยความว่า sorry นะ
no เดี๋ยวคุณไม่ได้ไปต่อ
บีฉันบอกแล้วให้แกปลุกพี่ไข่มา
ฉันปลุกมาแล้ว
อยู่ไหน
พ่อต้องคล้ายมาวาจาสิทธิ์อย่า fail พอให้ฉันได้สองสีจอดคู่เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนมือบ้างเมื่อกี้มือขวา รอถึงคิวฉันแม่งไม่มีให้จับแล้ว
เออ ได้ไปหมดแล้วไง เข้าใจไหม
นี่พี่โอมมันจับเลย
เดี๋ยวขอเป็นท่านสุดท้ายก่อนจะไปซาคุนะคะ
พี่โอมสวัสดีค่ะ
ได้จับสี
เป็นไงพี่
เงินไม่ได้ แล้วเหลือแดง
เหลืออีกรอบ
แดงไม่ได้จับ no ได้ไหมนี่ลงชื่อยัง
ลงแล้ว
จับยัง
จับแล้ว
เราไม่รู้มันแรงขนาดนี้เนอะเราไปศรีนครินทร์อ่ะ มีใบนั่งมองเลยแบบว่าเอ้ยทำไมเขาซื้อเยอะจังวะ
คุณไกรสอนครับ คุณไกรสอน
แล้วมาดูผมจับสีน้ำเงินกันดั้มต่อ no
เป็นไง
ผมโดนทั้งมือซ้ายมือขวาเลยอะฟาว นี่มาดูเมียผมดูภรรยาผมจับ ซาคุ ไปแล้วหนึ่งลำลอยลำ ลงชื่อพร้อมจ่ายตังใบจองเรียบร้อย คนที่จองในงานก็รับรถไม่เกิน 3 เดือนครับ ราคา 129,900 บาททั้ง 2 สี แล้วก็วันที่ 12 จะมีการประมูลของกันดั้มแล้วก็ซาคุจำนวน 2 คัน เลขสวยเลขตรงรุ่น รายได้ส่วนเหลือเขาจะนำไปบริจาคสภากาชาดไทย ถ้าจะไม่ผิดนะ ประมูลที่งานเลยครับ Motor Expo วันที่ 12 ใครสนใจลงทะเบียนแล้วก็ Walk in ไปยกป้ายประมูลกันครับ อันนี้นอกจากจะรวยแล้วก็จะใจบุญด้วยนะครับ บอกไว้ก่อน สายบุญ สายบุญเชิญ
แล้วคุณ
ไปครับ
คุณจะไปประมูล
ไปดู <laughs> สรุปมา 2 ได้ 1 ถือว่าโอเคครับ คุ้มครับ จบสวย รอจ่ายตังค์ 129,900 บาทเท่านั้น จดทะเบียนพรบ 1,000 บาท รับรถอีกภายใน 3 เดือนที่คับเฮาเอกมัย ลาไปก่อนครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
จบสวย